สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอนพบเพาะกับซ่องน้องอ้อนคือเก่าปะลุง อือฮึ
มันละลาย
เข้าครัวอีกแล้วปะลุงเอ้ยแกงหน่อไม้ยามแรงๆมานี่ วันเกิดน้องอ้อยทั้งที่อยู่สั่นแกงหน่อไม้ใส่ไปเลยว่าสั่น อาหารแรงเฮาแกงหน่อไม้ว่าสั่น
มันเกิดแก้เราไม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> วันเกิดทั้งที่ต้องแกงหน่อไม้ว่าสั่น
นกคนบร้ายคนว่า
มันกินครับปะลุงลูกชิ้นปลาลูกน้อยแล้วก็ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อปะลุงไอ้ฮะก็หนึ่งซุกใส่กระซ้ำไว้ ลูกชิ้นนี่ปะลุงหนึ่งเฮิงโพด <laughs> หนึ่งเฮิงโพดปะลุงไอ้ก็เลยเป็นแนวนี้ ลืมเบิ่ง แล้วก็สิต้มข้าวเปียกปะลุงแต่ว่าท่านได้ต้มดอกใส่น้ำไว้ซื่อๆท่านละต้ม แล้วก็น้ำซุปเฮาก็เฮ็ดเอาเองปะลุงเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายอันนี้เป็นโครงไก่ปะลุงเอ้ย น้ำซุปเออบ่แม่นอันนี้นะกระดูกงัวใส่กระดูกงัวปะลุงเอ้ย อันนี้ก็เป็นโครงไก่ปะลุงเอ้ย มีแต่ซ้ำนี่แหละปะลุงเอ้ยแนวกินเฮาเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปะลุงเอ้ยบ่มีงบ ได้ซ้ำนี่ก็พออันนี้นะ คือข้าวเปียกปะลุงเอ้ยเส้นข้าวเปียก ปรุงกันเกลือเป็นนัวน้ำตาลเรียบร้อย มีซ้ำนี่ปะลุงกินซ้ำสิมี ก็ตอนนี้กำลังเข้าครัวปะลุงเอ้ยสิแกงหน่อไม้ มันเกิดทั้งที่ต้องแกงหน่อไม้ว่าซั่น ตอนหนึ่งลูกชิ้นตอนเฮ็ดน้ำอันนั้นเฮาบ่ได้ถ่ายซ้ำลูกเอ้ยเพราะว่าบ่มีคน นั่น ตอนน่ะแบตเบิดบ่ลงเอ้ยก็เลยจะบ่ได้อันบ่ได้ถ่ายคลิป แต่เฮาเฮ็ดแล้วแต่เว้นผู้หนึ่งเขาแล้วเฮาก็เฮ็ดเยี่ยมไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้สิมาแกงหน่อไม้ต่อไปเลย ถ้าพ่อกำลังสิลาบเอาวะ สิคั่วปลาไปเลยลาบเอาบ่พ่อ คือเฮ็ดแนวใด
จังว่า ไปกิน
เฮ็ดไดลาบสดบ่ คือสิลาบเหนียว
บ่เลยข้านผักไป
เฮ็ดแนวใดซะ
หมดแดงกันในตีนมึงเหยียบนี่
อ๋อบ่ทันเหยียบ ลาบสดเอ้า ลาบปลา ปลาจีน
ก็ขอได้เห็นหรือบ่
ปลาขอใช่ ปลาโท ปลาลุงปลาขอนะพ่อใหญ่โคตรแค้นเฮาปลาลุงเอ้ย ใหญ่โคตรแค้นเฮาไปเลย แค้นเฮาเลยเนาะหนึ่งแต่ว่าปลาขอโคตรใหญ่ปลาลุงเอ้ย
เห็นในกล่องมันก็บ่ใหญ่แล้ว
แม่นปลาขอโคตรใหญ่ปลาลุงเอ้ยถ้าพอตึกกว่าคำนี่ แกงหน่อไม้เฮาก็ใส่มะอื้อลงไปแหละปลาลุงเอ้ยมีแต่บาดนี้สิลวกปลาแดกใส่เป็นนัว ปรุงบาดนี้ปลาลุงเอ้ย พร้อมเสิร์ฟบาดนี้แต่ว่ายังบ่ทันได้ปรุงดอกปลาลุงเอ้ย สองเตาไปเลยตอนมาสิต้มน้ำปลาแดกลวกปลา
กำลังตองปลาแดกก็ซะ
ลวกปลาแดกใส่ไปลง
เอาลวกปลาแดกก่อน ตองปลาแดกเลย
บ่ได้เป็นตากล้องให้ไปลงเลย
แกงไม่อยู่เอาเลย
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไผ่หวานใช่ป่แม่
ไม่บงหวาน
หน่อไม้บงหวาน
หวาน
<laughs> ถ้าแม่เพิ่นไปเสียหญ้ามันอยู่หน้าบ้านห้วยม่วงเลย เขาจะเอาไหมาไปลงไปเสียหญ้ามันรับจ้าง
อยากที่หามัน
แล้วเราเอาไห ก็เราไหกับแม่เสี่ยวป้านี่แหละไปลงเลย ไปเสียหญ้ามัน น้ำลาวเลยเราเอาไห ได้มาสามยอด
ตองปลา
ใหญ่ลงเลย
แป้งนัวว่าซั่น
ลงพงนัวไปลง เสียหน่อยเสียหน่อยเสียหลายเสียแหลบหลาย
ผงชูรสว่าซั่น ผมหล่นเบิด
อืม แซ่บแซ่บ
ใส่ผงชูรสเยอะๆว่าซั่น
กินฟรีก็ไม่ไหวนะ
ฟักทองใส่นำ
ผักขะแยงลงไปปะลุง
ยังลง
อืม ขะแยงอ่อนๆหอมๆไปเลย อืม จะแซ่บบ่ปะลุง อืมพร้อมเสิร์ฟไปเลย อืมยังเนาะ อันนี้เตรียมต้มน้ำลวกน้ำปลาแดกปะลุงสิลาบปลา สุกแล้วปะลุงเอ้ย ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ แล้วสิเอิ้นแม่ตามาเอาก่อนปะลุงเอ้ยเพิ่นกินข้าวก่อนเพิ่นจังสิมา ลาบปลาตัวหนึ่งปะลุงเอ้ย สองตัวน้อยๆน่ะเอาไว้ปิ้งให้แม่ใหญ่ย่านเพิ่นบ่กินนำเลยเอาไว้ปิ้งให้เพิ่น ซอยปะลุงลาบซอย ปลา ปลาจีนเด้อเนาะ ปลาจีนตัวหนึ่ง
มื้ออื่นจัง ก็ขอ
มื้ออื่นกินปลาคอใหญ่ ปลาสองต้นเอาไว้ปิ้งให้ยาย เพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นบ่กินนำก็เลยสิปิ้งให้ ลาบตัวหนึ่งก็เลย
อาหารมีแหน่แกงหน่อไม้ดิ
แม่น
นี่เนาะ
แมว เพิ่นสิมาเพิ่นก็กินข้าวนำปะลุงเอ้ยคิดว่าเพิ่นสิมากินข้าวพี่เมตาเพิ่นก็กินข้าวแล้ว กำลังกินข้าวว่าซั่น กินข้าวแล้วจังสิมาจ้ะเพิ่นว่า
ปิเล็บปลาอย่าง
ตัวนี้ต้มปะลุง กากมันคันสิปิ้งมันก็ติดเล็กย่างเบิดปะลุงเอ้ย สองตัวนี่ปิ้งให้ยายปะลุงเอ้ย มาให้ยายอันนี้นะ กางปลาจีนปะลุง โคตรเอาปะลุงเอ้ยมื้อนี้นะฮ้อนก็ฮ้อนเหือแตกเหือแตน ยังบ่ได้อาบน้ำเลยเว้ย คือบ่จ้องอะตักเพาะ สิลวก ลวกเอาไปลงลวกซุปน้ำต้มลวก อืม อืม บ่ได้จงดิบไว้สักมิดเลย
ไปสิกินดิบ่
ว่า
บ่บ่ได้มาบ่
ตัว
ถือจะปลา
มาเบิดกูคนเด้อมิด มาเบิดกูคนเด้อ
มาเบิดเลย
มากินนำกันนี่แหละ
งั้นแกงมาไหมอีกบ่นั่น ทำไมนั่นแหละ
แมน
เออ
ใส่หมกพริกผงลงไปปะลง วันเกิดทั้งที่ต้องแกงหน่อไม้
อันเกิดไปแกงหน่อไม้
<laughs> ผมมีอาหารผมมีอาหารรู้ต้องแกงหน่อไม้อาหารบ้านเฮานี่แหละเออ
ให้ได้กิน
ให้แม่ก็คุ้มย่ามบ่ทันอีแม่
แป้งนัว
แม่อาบน้ำนั่นก็บ่ทัน
ให้ได้กินวันเกิดแกงใหม่ให้ได้กินอยู่แล้ว
<laughs> ครั้งแรกได้นี่เนาะ
โย
อาหารบ้านเฮาเด้
แม่
แกงหน่อไม้ลาบปลา
ลาบปลายัง
แม่
<laughs> ลาบปลาจีน
บ่
ปลาเขาใหญ่ตัว
มีน้ำแข็ง
ว่าข้อใหญ่ยังบ่ทันได้เฮ็ด
อืม
อืม
โอ้ อ่อยควันนี่
ป้ามาแต่จีนเท่านั้นมาแต่ไกลแต่
ปลาต่างประเทศดิ
ปลาต่างประเทศเป็นปลาลาว่
ใช จาง
ปลาจีน
อ่าปลาจีนกับไข่
อืม
เออ ปลาจีนกับไข่
เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ย เฮ้ย
สบายดีพ่อแม่ไหมลูก
ไล่ไก่ดูไล่ไก่
สบายดีพ่อแม่
เห็นลูกซีนไล่ไก่ไว้
ใช้กระโตกสิใส่ผ้า
อืม
เขา
ขาว
ลูกซีนผู้
ทำอะไร อันนี้
กระโตกสิใส่ผ้าขาว
เส้นข้าวเปียกเฮากำลังสิลวกลุงกำลังข้างหม้อตอนนี้ อันนี้สองโลสองถุง ซื้อมาสามถุงบ่ลุงอาจารย์บ่พอ
ฮะ
อันนี้ละสองถุงอันนี้นะ
แล้วเราจะไปเบิ่งน้ำประตู
ตามสุปอันนี้โครงไก่อันนี้กระดูกงัว
อยู่ห้างเนี่ยมันบ่มีบ่งาน
นี่แกงหน่อไม้
ไปเบิ่งหัวอยู่ใต้ตู้เขาแล้ว
อันนี้ ต้มปลาไข่มัน ปลาต่างประเทศกับไข่มาสั่นปลาจีน อันนั้นปิ้งปลาให้ยายกับต้มสิลวกเส้นลวกต่างหากปะลุงเอ้ย
ตัดสบายดีพี่น้อง บุกขั้วน้องอ้อนเลย
เจ้าว่าอิ่มข้าวเด้อปะจ๊ะ
อันนี้กินไหน
บ่ <laughs> เอามากินข้าวอยู่ค่ะปะ
อุ้ย งานนี้งานงานนี้กินฟรีตูดกินตอดกินบ่ทันกินกับเขาเฮือนตัวเองบ่ยัก
ว่า เอิ้นผมเอิ้นผมว่ากินข้าวอยู่ค่ะปะกินได้มากินแล้วสิเด้อ
โอ้ย แม่ตาน่ะ บ่กินเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่ามาเห็นและเธอหนึ่งน่ะแกงหน่อไม้กระเปียกกระเต้งกระซ้ำโอ้ว่ะลาบปลาอีกโอ้ยบ่ยอมกิน
มี ข้าวเวียงนะซื้อมาสามโลหัวนั้นจะ
แม่
นั่นดูบ่
กินข้าวแล้วปิ้งหมูค่ะอี
โอเคล่ะ
โอเค
ร้อยพันเกิดอีอ้อยนี่แม่
ฮ้อนตอนนี้นะบ่สบายดีปานใดเหือแตกเหือแต้นอยู่แต่ในครัวตั้งแต่เว้นพู้
อิ่มแล้วบ่ผัดกะเพราเลยเนาะ
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอ้อนในเด้อปะลุง
อิ่มเลยเด้
แม่ซอยเสียซอยดันเพิ่นเด้อพี่น้อง่ซ้ำไก่ตกน้ำเงยคอกับบ่ขึ้นพี่น้องเสื้อนี่
แม น <laughs> พอกันคลิปหน้าปะลุง
พี่น้าพ่อกันใหม่พี่น้องสบายดี